สวัสดีคุณผู้ฟังครับดีเจต้องตาครับ
เธอมาหาใคร ขอคืนดีอะไร ฉันคง ไม่มีคืนให้เธอ เพราะเรื่องที่เธอขอมา มันเสียเวลาที่ต้องเจอหลบไป อย่าทำตัวน่ารำคาญ ก็บอกเธอแล้วไง ฉันไม่รู้จักเธอ มาเพ้อ อะไรให้ฉันฟัง แล้วคนที่เธอรักจริงเขาหายตัวไปอยู่ไหนกัน อย่าลงที่ฉันเพราะฉันไม่รู้ไม่เกี่ยว เธอมาขอฉันเพื่ออะไร ให้เราคืนดีกัน ฉันเอง ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ฉันจำไม่ได้ใครคือเธอ จำไม่ได้ว่าเคยรัก คนแปลกตาที่ดูไม่รู้จักเธอคงทักคนผิดไปฉันจำได้ดีว่าเคยช้ำเจ็บจากรักเพราะคนที่หลายใจ เธอเป็นใครฉันจำไม่ได้ดูยังไงไม่มีในความทรงจำ โทษทีนะเธอโทษทีนะเธอฉันคงเบลอ
ขอขัดจังหวะสักนิดครับเดี๋ยวจะมี Phone In พัชชานะฮะสักครู่นะครับคุณผู้ฟังฮะ
ดูไม่คุ้นเคย คล้ายคนบางคนเหมือนกัน ที่ฉันจำมันไม่
มาแล้วนะครับพัชชาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพัชชาโอ้ยเสียงสดใสเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไปลอยกระทงมายังครับ
เออยังค่ะ สงสัยจะได้รอที่บริษัทนี่แหละ
ลอยที่บริษัทบริษัทมีแม่น้ำไหมครับ
อะไรนะคะ
ที่บริษัทมีแม่น้ำไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีบ่อเล็กๆ
<laughs> มีบ่อเล็กๆใช่ไหมฮะ
ค่ะเลี้ยงปลาไว้
อ๋อเลี้ยงปลาไว้ลอยแถวนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
นะครับก็ ตอนนี้รู้สึกว่าได้ได้ข่าวว่าใครมาขอคืนดีหรืออะไรยังไงฮะ
โอ้ เป็นข่าวลือค่ะ เป็นซิงเกิลใหม่
อ๋อเป็นข่าวลือซิงเกิลใหม่เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อยังไงฮะคือเขามาขอคืนดีอะไรยังไง
คือก็ทำเราเจ็บไว้แล้วแล้วก็ยังจะมาขอคืนดีอีกอย่างนี้ไม่ไม่ให้โอกาสดีกว่าดู
หมอก็คือเหมือนกับคือเราทำอะไรอย่างนี้
ค่ะ จริงๆแล้วไม่จำมากกว่าค่ะ
อืม
ก็เลยลืมไปให้หมดเลย
ไม่จำ อ๋อลืมไปให้หมดมากกว่านะฮะอ่ะนะฮะเรากำลังพูดถึงเพลงใหม่ล่าสุดจากพัชชาอยู่นะครับ จำไม่ได้ใครคือเธอ
ค่ะ
อืมนะชื่อเพลงน่าสนใจตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะอยากทราบก่อนจะมาเป็นเพลงนี้ครับระหว่างทางครับระหว่างทางก่อนจะมาเป็นเพลงนี้เอ่อทำไมถึงแบบได้แรงบันดาลใจอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
แรงบันดาลใจมาจากคำถามของคนฟังค่ะ
อืม
เพราะว่า ตอนที่ทนไม่พอเราไม่ไหวออกมาเนี่ยกระแสโอเคเลยพัดดีใจมากๆเลยเพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
ก็จะมีคนถามเยอะว่าโอ้จะมาในแนวนี้แล้วหรือเปล่าแล้วซิงเกิลต่อไปยังจะแบบว่าชัดเจนตรงไปตรงมาเหมือนตอนทนไม่พอรอไม่ไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองทำอะไรที่มันต่อเนื่องจากซิงเกิลที่แล้วดูค่ะการนี้ก็คือจำไม่ได้ใครคือเธอเนี่ยเหมือนเป็นเหตุการณ์ถัดมา
อืม อืม ก็คือเหมือนเหตุการณ์ต่อมาจากซิงเกิลที่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนชอบนะอะไรที่มันตรงๆมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเอ่อต่อยอดจากตรงนั้นไป
ค่ะ
จนเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับก็เอ่อเนื้อหาครับนิดนึงครับคอนเซปต์เนื้อหานิดนึง
เนื้อหา
ครับ
อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเขาเคยทำเราเจ็บเอาไว้แล้วก็ คงจะไม่ต้องจำอะไรต่อไปเพราะว่ามันก็เป็นความทรงจำที่ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ลืมลืมมันไปบ้างใครที่เคยฟังทนไม่พอเราไม่ไหวมาแล้วเนี่ยน่าจะนึกภาพออก
อืม อืม อืม
ว่าความอดทนที่มีให้ก็มีให้มากแล้วเคยทำก็ทำดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เคยได้อะไรกลับมาแต่ว่าพอจากกันไปพอเราขอขอขอตัวลาจะยังมาขอคืนดีอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็เลยอืมไม่เป็นไรอย่าดีกว่าเพราะว่าฉันก็ลืมไปแล้วว่าเธอคือใครอย่างนี้ค่ะ
อืมเหมือนเหมือนในเพลงที่เขาบอกว่าคือเหมือนกับ คือจะอ่าเขาเรียกว่าเลือกคือจำได้ว่าเธอทำอะไรไว้กับฉันบ้าง
ค่ะ
แต่จำไม่ได้ว่าเธอคือใครณตอนนั้นอะไรอย่างนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็แค่ความ
เอ่อเรียกว่าไม่จำทั้งเหตุการณ์และหน้าคนค่ะ
อ่าไม่จำทั้งเหตุการณ์เออครบ <laughs> ไม่จำทั้งเหตุการณ์และหน้าคนนะ
ค่ะ
เลือกแบบนั้นมากกว่านะฮะแต่ผมรู้สึกว่า อ่ามันจะมีความเป็นร็อกมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะก็พายก็ชอบ ทั้งฟังแล้วก็ร้องเพลงหลายแนวเนาะคราวนี้ก็
อืมอืม
มาลองเป็นร็อกดูบ้างค่ะก็ยังยังไม่ได้บอกว่าจะเป็นร็อกตลอดไปก็ยังรู้สึกว่ายังมีอีกหลายแนวที่เรายังอยากลองร้องดูค่ะ
อืมแสดงว่าคือลองลองหลายๆอย่าง ก็คือแบบเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อาร์ แอนด์ บี ก็ร้องมาแล้ว
ค่ะ
เอ่ออะไรต่างๆก็ร้องมาแล้วเออลองเป็นร็อกบ้างดีกว่า modern rock บ้างดีกว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะเอ่อในห้องอัดเป็นไงบ้างครับตอนอัดเพลงนี้
เอ่อตอนเข้าห้องอัดก็เอ่อด้วยความที่เพลงนี้เสียงค่อนข้างสูงแล้วพอพอไปอยู่ในท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ใช้ใช้แรงเยอะพอสมควรแต่ว่ารู้สึกว่าพอมันมาในแนวร็อกเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ใช้เสียงเต็มได้มากขึ้นแล้วก็เหมือนกับเราระหว่างทำงานเราก็ได้เรียนรู้เทคนิคในการร้องใหม่ๆไปด้วยอะค่ะถ้าสมมติว่าใครที่ฟังท่อนฮุกเพลงนี้เนี่ยก็จะแบบ
อืม
ได้ยินชัดเลยว่ามันจะมีวิธีร้องที่ค่อนข้างจะใช้เสียงที่เต็มมากขึ้น
ใช่มันมันเหมือนมีการแผดเสียงที่มันแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าทรงพลังมากขึ้นมันเหมือนเป็นแบบในทางล็อกหรือเปล่าฮะอย่างนี้
อืม ก็เป็นเป็นไปในแนวนั้นค่ะคือ
อ่า
เอ่อพัดว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่ได้มีวิธีวางเสียงเหมือนกับในซิงเกิลนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับเราลองของใหม่อีกแล้ว
อืม อืม แสดงว่าคือเหมือนว่าคือพอจะมีอีกซิงเกิลหนึ่งเนี่ยก็เอาละฉันจะลองของใหม่ละเอาเอาอันไหนดี
ใช่แล้วชอบชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
เออ
อ่าอย่างอย่างตอนที่มาเป็น demo เนี่ย
อืม
เขาจะไม่ได้มีนักร้องไกด์หรืออะไรให้หน้าที่คนหน้าที่ที่จะดีไซน์วิธีการร้องก็จะเป็นของพัดเอง
อ๋อเหรอฮะคือทำทำไมเขาเอาเปรียบขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ ไม่หรอกค่ะเพราะว่าพัดชอบด้วยแล้วก็เป็นตัวเองดีมันมัน
อ๋อเหรอ ปกปกติศิลปินบางคนก็จะมีแบบว่าร้องไกด์มาสับเลย
เอ่
นี่ไม่มีเลย
อก็มันก็ดีสำหรับวิธีวิธีการทำเพลงแบบนึงค่ะแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ยพัดเป็นคนแบบ
อ่า
แม้แม้แต่หนึ่งเพลงเนี่ยร้องแต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็อย่างเวลาอย่างเพลงนี้มาเนี่ยจำไม่ได้ใครคือเธอเนี่ย
อ่า
พอมาปุ๊บเนี่ยก็นึกก่อนเลยว่าถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้น จะพูด สิ่งเหล่านี้กับคนคนนั้น จะพูดด้วยอารมณ์แบบไหนแล้วมันก็จะค่อยๆออกมาเอง
อื
ค่ะ
มประมาณนั้นนะครับแล้วก็คือก็มีการปรับลุคการแต่งกายด้วยอะไรด้วย
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกเหมือนกันที่ได้ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ
นิดนึง เอออันนี้ก็คือแบบว่าไปไปช้อปปิ้งมาเองป่ะครับแล้วก็มาแต่งเองเปล่า
เอ่อพี่พี่สไตลิสต์ค่ะเป็นคนดูแลเสื้อผ้าก็แบบอย่างกางเกงยีนทรงใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไม่เคยใส่มาก่อนเหมือนกันนะก็น่ารักดีค่ะ
อ๋อ อ่า น่ารักดีน่ารักดีนะครับก็คือเหมือนกับว่าเคยได้ยินมาว่าพัดเป็นคนชอบช็อปไง
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เออช็อป <laughs> ช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้แบบเผื่อแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันช้อปปิ้งมามาแต่งตัวฉันบ้างดีกว่าอะไรอย่างงี้
ค่ะก็ก็ด้วยค่ะเราก็จะมีแบบมองๆว่าเอออย่างนี้มันน่าจะเหมาะกับคอนเซปต์นี้เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการแบบมีเสริม
อืมแต่ลุคลุคผมนี่ก็คือแบบว่าอ่าไม่ค่อยไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะ
ค่ะทรงผมนี้ยังยังยัง เหมือนกับตอนทนไม่พอรอไม่ไหวอยู่ค่ะ
อ่าใช่ใช่อะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะก็ติดตามกันได้นะครับแล้ว เอ็ม วี มาเมื่อไหร่ครับ
มิวสิกวิดีโอค่ะก็จะเริ่มถ่ายทำกันเดือนธันวาคมค่ะแล้วก็เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนค่ะมกราค่ะ
อืม อืมอ๋อก็ก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ขั้นเตรียมงานอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะใช่แล้ว
โอเคงั้นให้ฝากเพลงนี้แล้วกันนะครับ กับคุณผู้ฟัง
ค่ะก็ ชาวระยองนะคะฝาก จำไม่ได้ใครคือเธอค่ะซิงเกิลนี้ มาในอารมณ์แบบ เอ่อหงุดหงิดเล็กน้อยนะ <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าใครที่เจออะไรมาเยอะๆนะคะแล้วผ่านตรงนั้นมาแล้วไม่ต้องไปนึกถึงมันบ่อยก็ได้ค่ะลืมๆมันไปบ้างนะคะแล้วก็
นี่ อ่า คือบน
จะขอบคุณมากถ้าดาวน์โหลดอย่าง
ถูกกฎหมาย
ถูก ลิขสิทธิ์นะคะเพลงนี้ตั้งใจทำเหมือนกับทุกๆเพลงเลยค่ะก็ฝากดาวน์โหลดที่
อ่า
true music dot com นะคะหรือว่าใครที่ใช้โทรศัพท์ในระบบ True Move S ค่ะ
อืม
เลขสองสี่ตัวนะคะสอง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 ค่ะแล้วสามารถบอกชื่อเพลงได้เลยค่ะ
ครับ เราใช้เราใช้ อ่าเราใช้อยู่นะฮะเอ่อคือเหมือนกับว่าคือเพลงบางเพลงเนี่ยมันสามารถฟังแล้วทำให้เราฉุกคิดได้
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็น เป็นอุทาหรณ์ให้กับตัวเองแล้วก็ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นได้นะพอฟังเพลงนี้
ก็เช่นเดียวกันกับตอนทนไม่พอเราไม่ไหวค่ะคือมีมีมีผู้ฟังหลายคนเหมือนกันมาบอกเขาว่า
ใช่ อืม
ฟังแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเออจริงด้วยทำไมเราถึงต้องทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนั่นแหละเพลงมันทำให้เราฉุกคิดขึ้นมา เฮ้อนี่แหละครับคือไปคือบางทีเราเราฟังเพลงมันเพลินไปมันมันมันช่วยเรารู้สึกได้จริงๆนะบำบัดเราได้จริงๆนะ
ค่ะ
อ่านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับมีโอกาสมาพูดคุยกันอีกนะครับ
แน่นอนค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมสุขสันต์วันลอยกระทงด้วยนะครับ
ค่ะสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
ครับสวัสดีครับนะ ก็เป็นเสียงพัดชานะครับคุณผู้ฟังครับที่ทักทายชาว
ค่ะ
Smart Radio เข้ามานะครับก็